เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์สัปดาห์ที่สองของเอฟเเพลงแรกคือใครที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเพลงนี้ขอเชิญคนนี้เลยครับใครใครใครอย่้บอกว่เข้าสุนทรมา แล้วลองเล่าให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ครั้งที่ได้เพลงนี้เป็นโจทย์ประสบการณ์หรอครับตอนแรกผมก็ไม่ค่อยรู้จักเพลงนี้หรอครับพอฟังฟังไปผมก็ฟังผมฟังทุกวันเลยฟังจนเข้าหูนะครับแล้วก็คิดว่าจาจาทุกอย่างนะครับแล้วแต่ว่าพอขึ้นจริงปุ๊บแบบผมตื่นเต้นมากเลครับวันนั้นนะครับอพอคืนปุ๊บจาก เมโลดี้ที่มันมันไม่ตรงนะครับมันขึ้นเลยกระชูดไปเลยครับกระชูดคือเพี้ยนไปเลยเพี้ยนกระสาบเีพียนไปเลยอะอยากจะแก้ตัวไหมไมอยากอยากครับอยากจะแก้ตัวกับเพลงนี้อยากจะแสดงใหม่อีกครั้งบนเวทีซันเดอร์โดมไหมครับโอเคงั้นไปรอตรงนู้น เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเขาจะได้แก้ตัวสำเร็จหรือไม่ถูกต้องเพลงที่ส<ห>องแมา